อันเนี้ยครับ
แป๊บนึง
แต่ราคาคุยกันไม่รู้เรื่อง
ทำไมอะ
เขาผมอยากได้ราคาหนึ่งเขาก็ว่า
พี่อยากได้เท่าไหร่อะ
จริงๆผมอยากได้สัก60,000ไง
อ๋อ ไปตามพ่อกวยมาได้ไหมล่ะ พ่อกวยไปไหน
ปล่อยไปหลายปีแล้ว จริงๆจะปล่อยทั้งกล่องเขาไม่เอาทั้งกล่อง
อ่ะเท่าไหร่ครับ
อันนี้
ปีนี้สูงขึ้นไปอันนี้ได้ครับอันนี้มันทีหลังนะบล็อกเป็นผด
4,000 ได้ไหมครับ อันนี้ยุคหลัง
ใช่มันเป็นผดไงคือบล็อกทีแรกก็ต้องไม่มีผด
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
เวลาปั๊มอีกครั้งหนึ่งมันก็เอาบล็อกเดิมมาปั๊มก็เป็นผด
ครับ
มันเหมือนพี่มีบล็อกอยู่เงี้ยเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้อ่ะ
อ่าฮะ
พี่เคยไปทำนามบัตรร้านนี้พี่ไปสั่งทำนามบัตรอีก3 ปี
อ่าฮะอ่า
เขาบอกเฮ้ยพี่มีไฟล์โฟลเดอร์เก่าอยู่นะไม่ต้องออกแบบ
อ่าฮะ ปล่อยได้ไหมอ่ะ
ไหน เอาถึงยุคดีกว่าขี้เกียจไปหาข้อมูลไม่ใช่
อ๋อ ก็ ไม่ถึงยุค
คือผมไม่รู้ข้อมูลว่าทันหรือไม่ทันไง
อ๋อ
ก็เอาไอ้ที่แบบว่าทันแล้วดีกว่าง่ายกว่า
อ่า
ไม่ต้องไปนั่งเถียงกับใครฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยยืดยืดเดี๋ยวเป็นทีหลังหมดอะ เราเอาบล็อกแรก
อ๋อ
แต่จะถามว่าบล็อกนี้เป็นปีไหนอะไม่รู้หรอกพี่อันนี้หัก
อันนี้เอามาถามที่เฉย
ครับ
อันนี้คืออันเนี้ยตอนแรกมันเป็นแบบนี้พอหักแล้วเป็นอย่างนี้อันนี้เอาอยากเอาให้เป็นมวลสารเพราะว่ามันดูดกับเหล็กอะไรติดด้วยนะ
ไปขอดูหน่อย เป็น งั้นเป็นแร่เนี่ย
อ่าคิดว่ามันแท้นั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าของที่ไหนผมก็ไม่รู้
แร่มันที่เป็นแร่
แร่เลยเหรอครับ
เขาผสม
อันนี้เอามาไว้ให้ทำมวลสาร
โอ้ขอบพระคุณ
ครับ
ผมได้นั่งดูอะไรด้วย25แท้อันนี้แท้โอ้มีพระแท้ก็ได้ตังค์อะ
ครับ อันนี้ยังไม่ได้ตกลงราคามาอันนู้น
ไหนอะ
ฝั่งนู้นตกลงราคามาแล้ว
อ๋อโอเคไม่ใช่ปัญหาได้หมด
อันนี้เขาบอกให้มาคุยกับคุณโอ๊ตอีกที
โอเคก็ได้อยู่
อันนี้ ตอบรู้ไหมครับว่าที่ไหนไม่รู้
บางอย่างเหมือนคนนะพี่คนทั่วประเทศไทย70 ล้านคนเนี้ย ใช่ไหมเราก็จำแต่คนดังๆจำแต่ดาราดังๆแต่ถามว่าคนนี้เป็นใครบ้างไม่รู้จักหมดแล้วครับ
นึกว่ารู้
ยากครับ
คุณโอ๊ตรู้เยอะมากจริงๆรู้เยอะมาก
โอ้ไม่แล้วครับ ก็รู้เฉพาะที่เขาเล่นกัน เนี่ยแบบนี้พี่พยายามซื้ออย่าให้มีผด พอเรามีผดปุ๊บอะเราอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยไม่อย่างเงี้ยไม่มีผด
อันนี้ไม่ได้ซื้อ อันนี้ผ้าเก่า
ใช่ ก็เขาอาจจะเวลาญาติเราไปทำบุญปี09ได้มา
พ่อ
ไป11ก็ได้มา
อ่าฮะ
ไป15ก็ได้มาแต่ใช้บล็อกเดิม
อ๋อ ครับ
นะพี่ดูสองอันนี้ดิอันเนี้ย
ลืมเอากล้องมา
คมชัดเอานี่ไง
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่ปัญหา
กดมีกดข้างหน้าข้างหลังครับ
ใช่แล้วก็พยายามซื้อให้ไม่มีผดอะสบายใจสุด
อืม
ครับ
09นี่คือของวัดระฆังเหมือนกัน
วัดอรุณ
วัดอรุณ
คือจริงๆตอนนั้น
อันนี้ผมอยากเอามาให้ทำวิจัยพาหลวงพ่อกลับวัดอันนี้มากกว่า อันนี้คือหลวงพ่อที่เสก อันนี้คือหลวงไอ้รูปที่เอามาให้เนี่ย
หลวงพ่ออะไรฮะ
คือ หลวงพ่อแสวงวัดเขาถ้ำตะภาพ
นี่คือพระท่าน
ใช่ เอาคือแขวนไปฉีดยา ไม่เข้าแน่ๆ
เยี่ยม ได้ผมเชื่อ ไม่มันผมเชื่ออยู่แล้วเพราะว่าพระมันพอไม่ใช่ยุคปู่สุขอ่ะ
<laughs> อ่า
แล้วมันเป็นยุคหลังอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วมีวัดเสกอ่ะเพราะผมก็ไม่เคยเชื่อว่าปู่สุขทำพระคนเดียว
ครับ
ลูกศิษย์ท่านก็ต้องทำกันมา
ครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะตีเป็นเก๊ผมก็ว่าให้เป็นที่มีวัดอยู่ดีกว่าให้คนเขา
แขวนได้
พอแขวนมีที่แล้วมีประสบการณ์
แค่นั้น
เพื่อจะได้มีราคาขึ้นไปมากสมมติถ้ามีประสบการณ์แต่เขาตีเก๊กันหมดอ่ะ
ได้ อย่างเงี้ยเปิดเผยไปใครเจอแบบนี้ก็คือมันต้องมีโปรโมท
ครับ
สมัยก่อนไม่มีหนังสือไงพี่
ครับ
เวลาเทียบหนังสือมันก็เล่นได้สมัยนี้ไม่มีหนังสือมันมีแต่อากาศอ่ะ
อ่า อ่า
มันก็เลยเล่นกันไม่ได้
ครับ
อ่ะนี่ อ้าวนี่อ้าวนี่อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ขอ 2,000 ได้ไหม
2,000 เหรอ 1,500 ได้ไหม
อ่ะได้
ได้นะอ่ะเอาตรงนี้ดีกว่า นะครับ
อันนี้ไม่เอา
ไม่เอา
อันนี้ไม่เอาเนาะ
โอเคมี
อันนี้ให้เป็นมวลสารไม่เอาครับ
ขอบคุณครับมีอย่างอื่นไหม
มีแต่เขาว่าราคาจะไม่ถึงกัน
เอาไม่เป็นไรมาขอให้แท้อะแป๊บนึง
อันนี้ครับแต่ราคาคุยกันไม่รู้เรื่อง
ทำไมอะ
เขาผมอยากได้ราคาหนึ่งเขาก็ว่า
พี่อยากได้เท่าไหร่อะ
จริงๆผมอยากได้สัก 60,000 ไง
เหรียญพ่อกวยหายไป
อ๋อ ไปตามพ่อกวยมาได้ไหมล่ะ เฮ้ยซื้อได้แล้วไปหาพ่อกวยไง ซื้อเสร็จไปหาพ่อกวยเหรียญเดียวเลยแล้วมาครบชุด
ชุดได้แพงเลย แพงหลวงพ่อเดียว
พ่อกวยไปไหน
ปล่อยไปหลายปีแล้วจริงๆจะปล่อยทั้งกล่องเขาไม่เอาทั้งกล่อง
เขาเอาแต่ที่ขายได้
เขาเอาองค์เดียว
เขาเอาแต่ที่ขายได้
อันนี้ก็อยากปล่อยทั้งกล่องนั่นแหละ เขาไม่ยอมเอา
40,000ได้ไหมล่ะ
ถ้าให้อีก 5,000
อย่าเลย
มีสิทธิ์นะ
จริงๆอย่าเลยเพราะว่าพ่อกวยไม่อยู่แล้ว
จริง จริงๆถ้าอีก 5,000 จบเลยนะ
แม่
ตอนแรกผมคุยตั้งตรงนู้นนะ 60,000 จริงๆ 60,000 นะเขาบอกเขาต่อผมสามไม่ไหว ผมก็อยากไปทั้งกล่องนั่นแหละเพราะเขาบอกขอแยกได้ไหมแยกผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน
แล้วพี่ไปขายทำไมล่ะแยก
อันนั้นพอแยกไปองค์แล้วเนี่ยปัญหาเกิดพอจะปล่อยทีทั้งกล่องเนี่ย แล้วก็เนี่ยสมมติถ้ามันได้ราคาผมจะไปตามอีกกล่องหนึ่งผมว่าผมให้น้องไปกล่องหนึ่ง ทั้งไม่รู้นะถ้าอยู่ก็อยู่ทั้งกล่อง สมมุติถ้าได้ราคาพอสมควรเราก็ไปปล่อยบอกเอ้ยพี่ให้ไปฟรีแต่พี่กลับมาให้เงินเนี่ยอาจจะคืนพี่ไหมให้ตังค์ด้วย
เขาบอกว่าหายไปแล้ว
ถ้ามีตังค์ไปคุยกับเขามันก็น่าจะได้อะไรอย่างเงี้ย
เราก็คงต้องปีน 40,000 นะพี่เชื่อผมดิ
เฮ้ย5,000เผื่อจะไปคุยกับน้องมันรู้เรื่อง
นี่อันนี้เท่าไหร่นี่เท่าไหร่ เซ็งไง ไม่เป็นไรผมก็ซื้อพระกลวยมาใส่ไงก็ครบแล้วเหมือนกัน
อันเนี้ย
มันวิธีโลกนี้ไม่มีอะไรที่แก้ปัญหาไม่ได้เชื่อผม
อันนี้ 500 9,000 เหรออ่ะ
กันเอง
9,000 อันนู้นพี่ให้ผม 45,000
45,000 มันจะลำบากนะจริงๆ
เอาไปเถอะ 45,000
กำลังคำนวณก่อน 41,000 แล้วกันลงตัว 9,000 เป๊ะเลย ได้เป็น 50,000 เลขสวยภูลสวัสดิ์ ผมต้องไปตามหาซื้อพระกลวยเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวผมเผื่อได้ตังค์แล้วไปเอามาปล่อยได้อีกชุดหนึ่ง
เอางี้ถ้าพี่ได้ชุดหนึ่งมาพี่เอาเท่าไหร่นะทั้งชุดอ่ะ
เพราะตอนนี้หลวงพ่อกวยองค์เดียวไปไกลแล้วนะ
การแต่พี่จะเอาทั้งชุดเท่าไหร่อ่ะ
120,000
ผมให้พี่ 130,000ถ้าพี่เอามาได้จบ ง่ายไหมอันเนี้ย 50,000 พี่ไปเอามาได้พี่ 130,000 จบนะง่ายไหม ไม่ใช่มีอะไรยุ่งยากมากมายในชีวิตครับ
ถ้าไปเอามาได้ใช่ไหม
ถูกต้อง
มา อันนั้นเท่าไหร่นะ
50,000 อนุมัติ
50,000
โอเคไป